นบีก็บอกคอยรุดดุอาดุอาอุลฟาติฮะห์ ดุอาที่ดีที่สุดคือดุอาที่อยู่ที่ไหน ในฟาติฮะห์นะเพราะฟาติฮะห์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรกอซัมตุสซอลาตะบัยนีวะบัยนะอับดีนิสไฟนี่ฉันแบ่งฟาติฮะห์เอาไว้ระหว่างฉันกับระหว่างบ่าวของฉันเนี่ยเป็นสองส่วนด้วยกันนะพอเวลาบ่าวอ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮ์ก็จะบอกว่าอะไรฮามิดานีอับดีนี่บ่าวของข้าสรรเสริญข้าแล้วนะอัลลอฮ์มานิรอฮีมพอเวลาบ่าวอ่านอัลลอฮ์มานิรอฮีมกอลัลลอฮุอัสนาอะลัยยะอับดีนี่บ่าวของข้าเขาก็อะไรอ่าสรรเสริญข้าอีกแล้วนะจะพูดอย่างนี้จนกระทั่งเราอ่านไปถึง อิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีมเป็นดุอาพอถึงตรงนี้อัลลอฮ์บอกฮาซาบัยนีวะบัยนะอับดีนี่คือสิ่งที่อยู่ระหว่างข้าอยู่ตรงกลางละจุดศูนย์กลางละเพราะฟาติฮะห์เนี่ยอัลลอฮ์บอกพาแบ่งกันเนี่ยคนละครึ่งเลยแต่จากจากพออีอียากะนะบูดูอ่าตรงอียากะนะบูดูเนี่ยอัลลอฮ์ว่าฮาซาลีนี่เป็นของข้านะอายะนี้ถึงถึงตรงเนี้ย ว่าอียากะนัสตาอีนและเมื่อเราอ่านถึงอียากะนัสตาอีนฮาซาลีอับดีตรงนี้เป็นของบ่าวของข้า นะอีดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอัลอัมตาอะลัยฮิมจนกระทั่งจบเลยอัลลอฮ์บอกฮาซาลีอับดีนี่เป็นส่วนนี้เป็นของบ่าวของข้า วะลีอับดีมาซาอัลสำหรับบ่าวของข้าที่ขอในฟาติฮะห์ทั้งหมดเอาไปเลยเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีฟาติฮะห์เนี่ยคุ้ม นะครับคุ้มเป็นดุอาก็ได้เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดในหะดีษกุดซีนะครับบอกว่าอะไรฟาติฮะห์เนี่ยอัลลอฮ์แบ่งครึ่งแต่อัลลอฮ์บอกมาในฟาติฮะห์เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วว่าอัลลอฮ์แบ่งให้เราครึ่งหนึ่งไม่รู้ ไม่รู้ ว่าอัลลอฮ์แบ่งให้เราครึ่งหนึ่งนะแล้วรู้ไหมครึ่งตั้งแต่ไหนอียากะนัสตาอินเฉพาะอัลลอฮ์นะที่พวกเราเนี่ยจะขอความช่วยเหลือ อิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีมโปรดนำทางที่เที่ยงตรงให้ทางเที่ยงตรงกับบ่าวของพระองค์ด้วยซิรอตัลลาซีนะอันอัมตาอะลัยฮิมทางของบรรดาผู้ซึ่งที่พระองค์ทรงประทานความโปรดปรานให้แก่พวกเขาเหล่านั้นมาแล้ว กอยรินมักดูบิอะลัยฮิมไม่ใช่ทางของพวกที่อัลลอฮ์โกรธกริ้ว นะครับพวกยะฮูด วะลัดดอลลีนและไม่ใช่ทางของพวกที่หลงผิด นี่เป็นดุอาทั้งหมดเลย